สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ เวลาผ่านไปกระทั่งท้องฟ้ามืดสนิท อากาศเริ่มเย็น ไปเซียงซิวจึงส่งเสียงออกมาจากด้านในด้วยความเป็นห่วง เสี่ยวซือ เจ้าไปคอยข้าในเรือนรับรองเถิด ที่นี่เป็นเขตวัดไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก เสี่ยวซือปฏิเสธในตอนแรก แต่เมื่ออากาศเริ่มหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆนางจึงจากไปตามที่นายหญิงนั้นบอก ไปเซียงซิวอยู่คนเดียวในหอพระ ตั้งใจคัดลอกพระธรรม ฮูหยินผู้เฒ่าแอบส่งคนมาดู แต่พวกเขาก็จากไปเมื่อเห็นว่าอนุซิวทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างจริงจัง นางเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า หลังจากคัดลอกมาเป็นเวลานาน จึงถือโอกาสแอบงีบบนโต๊ะที่ใช้เขียนหนังสือหญิงสาวรู้สึกตัวอีกทีเมื่อได้ยินเสียงเปิดประตู เงาร่างหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับกลิ่นหอมอ่อนๆ โชยมาแตะจมูก เจ้าเป็นใครหรือ ไปเซียงซิวถาม ผู้มาใหม่แต่งกายในชุดเหมือนหลวงจีน และทำผมตามแบบบุรุษ อืม มีผมนี่ ถ้างั้นก็ไม่ใช่หลวงจีนแน่นอน แม่นางไปข้าเอง คนแต่งกายเหมือนหลวงจีนแต่มีผมตอบอย่างอ่อนโยนข้าเองแล้วใครล่ะ พระเจ้าช่วย นางเอกเหรอ ไปเซียงซิวสะดุ้งสุดตัว ผุดลุกขึ้นยืนทันที คุณหนูหลิน ท่านมาทำอะไรที่นี่หรือ เห็นได้ชัดว่านางเอกตั้งใจมาหานางโดยเฉพาะ ดังนั้นนางก็ควรจะต้อนรับอีกฝ่ายด้วยไมตรีจิต ไปเซียงซิวจึงจัดแจงพาคุณหนูหลินไปนั่ง พยายามไม่จ้องมองการแต่งกายที่แปลกประหลาดของอีกฝ่าย ภายใต้แสงเทียน หญิงสาวตรงหน้ายิ่งงดงามบาดตา หลินเซียนจือแทบจะตาบอดเพราะรอยยิ้มของไปเซียงซิว ยิ่งไปกว่านั้นท่าทีของอีกฝ่ายก็ช่างเป็นมิตร ทั้งที่นางเป็นคู่หมายของชายที่เป็นเจ้าชีวิตแม่นางไป แต่อีกฝ่ายก็ไม่มีสีหน้าที่บ่งบอกถึงความริษยาหรือเกลียดชังกลายเป็นลูกพี่ลูกน้องของลี่อ๋องเสียมากกว่าที่มองนางด้วยสายตาชิงชัง อนุคนนี้ช่างมีจิตใจสูงส่ง หากเทียบกันแล้วยิ่งทำให้นางและมารดาของนางดูสกกระปรกและน่ารังเกียจ ข้าขออภัยสำหรับเรื่องราวในวันนี้ เจ้าไม่ควรต้องมารับโทษเลย หลินเซียนจือกล่าวขึ้นด้วยความกระอักกระอ่วน อย่ากังวลไปเลย ทั้งหมดเพราะข้าไม่ระวังเอง ไม่ใช่ความผิดของคุณหนูหลิน ไปเซียงซิวเข้าใจเจตนาของนางเอกดี นางคงรู้สึกว่าแม่ของตัวเองทำเกินกว่าเหตุ และอยากจะมาขอโทษแทนคนเป็นแม่ทว่านางก็ไม่กล้ายอมรับว่าเป็นความผิดของหลินฮูหยินอย่างเต็มปากเต็มคำ จึงมีทีท่าและน้ำเสียงที่อึดอัดเช่นนี้ เป็นอย่างที่นางคิดไว้จริงๆ หญิงสาวตรงหน้าช่างมีรูปลักษณ์และจิตใจที่งดงามยิ่งนัก หลินเซียนจือยิ่งรู้สึกอับอายจนไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นสบตา นางกล่าวด้วยเสียงเบานุ่ม ท่านอ๋องคงจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี แม้ข้าจะมีศักดิ์เป็นคู่หมั้น แต่ข้าก็ไม่เคยชอบเขา ครอบครัวของข้าไม่ยอมยกเลิกงานแต่งงาน ทำให้ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหนีไป ข้าขออวยพรให้ทั้งเจ้าและท่านอ๋อง พบแต่ความสุข อะไรนะ นี่นางเอกยังคิดจะหนีอยู่อีกหรือ ไปเซียงซิวไม่ได้ติดใจเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้อยู่แล้ว เพราะนางรู้ว่าคุณหนูหลินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกลั่นแกล้งนาง ยามนี้หญิงสาวคิดเพียงว่าทำไมนางเอกถึงหูเบาเชื่อคนง่ายเหลือเกิน อีกฝ่ายน่าจะหนักแน่นมากกว่านี้ ลองให้โอกาสพระเอกดูสักหน่อย แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ตนจะกะเกณฑ์ได้ ไปเซียงซิวคิดว่าสิ่งที่นางทำได้ก็คือ แสดงให้นางเอกเห็นถึงความจริงใจ ให้นางเอกวางใจว่าหากแต่งเข้ามาในจวนอ๋อง นางจะไม่สร้างปัญหาให้ หญิงสาวจึงจับมือนางเอกไว้แล้วถามว่าที่ท่านอยากนี้พอได้ยินพวกบ่าวพูดกันวันนั้นใช่หรือไม่ ท่านอย่าไปสนใจเลย พวกเขาก็แค่พูดจาไร้สาระเท่านั้น อ่ะเออ เจ้าพูดถึงเรื่องวันนั้นหรือ หลินเซียนจือไม่คิดว่าไปเซียงซิวจะจำนางได้ วันนั้นนางปลอมตัวแล้วนะ แต่อีกฝ่ายก็ยังจำได้อีก คุณหนูหลินเริ่มกระวนกระวาย หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป มารดาของนางจะต้องเอานางตายแน่ๆ ไปเซียงซิวยังคงจับมือนางเอกเอาไว้ แล้วพูดต่อด้วยท่าทีอ่อนโยน ราวกับนางฟ้า อย่ากังวลไปเลย ข้าไม่บอกใครแน่แม้แต่ท่านอ๋อง ท่านคงจะมีใจให้ท่านอ๋องมากขนาด ยอมปลอมตัวเป็นบ่าวแล้วมาแอบดูเขา ตอนแรกข้าแค่รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาท่านเท่านั้น แต่ตอนนี้เมื่อพบกันอีกครั้ง ข้าถึงแน่ใจ ขอบใจเจ้ามากที่ช่วยรักษาความลับ แต่ที่ข้าทำในวันนั้นไม่ใช่เพราะข้ามีใจให้ท่านอ๋อง ในขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั่น พวกนางหารู้ไม่ว่ามีบุรุษสองคนได้ยินเข้าพอดี พวกเขาคือหลงเหิงและซ่งเจียวเย่ชายหนุ่มทั้งสองเพิ่งไปพบฮูหยินผู้เฒ่ามา แต่ฮูหยินผู้เฒ่าไม่ได้เล่าอะไรให้ทั้งคู่ฟัง เพราะนางคิดว่าเป็นเรื่องของผู้หญิง ไม่ใช่กิจของบุรุษ ทว่าขณะที่พวกเขาเดินจากมาก็ได้พบกับบ่าวอาวุโส ด้วยความเวทนาในตัวอนุซิลเพราะถึงนางจะดูซื่อเกินไปในบางครั้งแต่นางก็เป็นคนมีจิตใจดีบ่าวอาวุโสจึงคิดว่าเป็นเรื่องที่ตนควรรายงานให้ท่านอ๋องรู้ว่าคู่มั่นของเขาเป็นคนอย่างไรก่อนที่คุณหนูผู้นั้นจะเข้ามาอยู่ในจวนบ่าวอาวุโสจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ทั้งหมดให้กับลี่อ๋องได้ฟังรวมไปถึงบทลงโทษที่อนุซิลได้รับด้วยหลงเหิงฟังด้วยท่าทีนิ่งเฉยเหมือนไม่ได้สนใจส่วนซ่งเจียวเย่หลังจากฟังจบก็ยิ้มพลางพูดว่าข้าเคยได้ยินแต่คนพูดกันว่าคุณหนูหลินมากด้วยพรสวรรค์แต่ไม่คิดว่านางจะเข้าข่ายเผด็จการเช่นนี้อืมหลงเหิงเอ่ยคำเดียวสั้นๆแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกเดินผละไปทันทีซ่งเจียวเย่เดินตามสหายด้วยความสงสัยว่าอีกฝ่ายกำลังจะไปไหนหรือต่อมาซ่งเจียวเย่จึงพบว่าสหายของเขามาหยุดเท้าอยู่ใต้ต้นไม้ข้างหอพระอ๋อเขาอยากจะมาดูอนุของเขานั่นเองจากตำแหน่งที่สองหนุ่มยืนอยู่สามารถมองเห็นร่างเล็กสองร่างกำลังนั่งคุยกันอยู่ด้านในซ่งเจียวเย่กำลังจะขอตัวผละออกมาในเวลาเดียวกันกับที่พวกเขาได้ยินเสียงคุ้นหูของผู้หญิงดังขึ้นเพราะสองหนุ่มมีวิชายุทธด้วยกันทั้งคู่ทำให้การได้ยินอยู่ในระดับที่ดีกว่าคนทั่วไปมากพวกเขาจึงรู้ได้ทันทีว่าเป็นเสียงของใครไม่คิดเลยว่าคุณหนูหลินจะแอบมาพบกับปายเซียงซิวสงครามระหว่างภรรยาเอกและอนุกำลังจะเริ่มขึ้นหรือนี่ทว่าไม่ใช่อย่างที่คิดพวกนางไม่ได้ทะเลาะกันแต่กลับพูดคุยกันด้วยความจริงใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งปายเซียงซิว นางรู้ว่าบ่าวในวันนั้นคือคุณหนูหลินซ่งเจียวเย่เคยคิดว่ามีเพียงสามคนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้คนแรกคือหลงเหิงคนที่สองคือญาติผู้พี่ของคุณหนูหลินและคนที่สามคือตัวเขาเองน่าประหลาดใจเหลือเกินอนุซิลช่างฉลาดหลักแหลมนางไม่ได้ทำตัวร้ายกาจแต่กลับช่วยเหลือนายหญิงของจวนอ๋องในอนาคตปิดบังแผนการหญิงผู้นี้มีจิตใจดีไม่มีความทะเยอทะยานจริงๆหรือนางมีเจตนาอื่นแอบแฝงลึกมากจนไม่มีใครมองเห็นกันแน่นะลมพัดแรงทำให้อากาศภายนอกหนาวเย็นมากขึ้นเรื่อยๆหากลี่อ๋องนั้นยังคงยืนฟังนิ่งไม่ไหวติงอยู่ที่เดิมซ่งเจียวเย่ที่ตอนแรกก้าวเท้าเตรียมจะจากไป แต่ตอนนี้กลับเปลี่ยนใจอยู่ร่วมฟังด้วย เพราะในใจของเขาอยากรู้ว่าหญิงสาวทั้งสองพูดคุยเรื่องอะไรกัน ทว่ายิ่งฟังเขาก็ยิ่งงุนงง หัวข้อการสนทนาของพวกนางไม่แปลกประหลาดไปหน่อยหรือ ภายในหอพระหนึ่งหญิงรับบทนางเอกในนิยาย อีกหนึ่งข้ามภพมาในฐานะตัวประกอบฝ่ายหญิง ทั้งสองไม่ควรจะมาจับเข่าพูดคุยกันเช่นนี้ ทว่ายามนี้ทั้งคู่กลับสนทนากันอย่างจริงจัง หัวข้อหลักคงหนีไม่พ้นความไม่พอใจกับการถูกบังคับให้แต่งงานของนางเอก โดยเฉพาะเมื่อนางเอกได้ยินคำล่ำลือเกี่ยวกับความโหดร้ายของหลี่ออง ที่เพียงแค่ฟังก็ให้ความหวาดหวั่นแล้ว ไปเซียงซิวปากอ้าตาค้างด้วยความเหลือเชื่อ นางเอกช่างเชื่อคนง่ายเหลือเกิน เพียงได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับพระเอกก็อ่อนไหวแล้ว ถึงนางจะต้องมาอยู่ที่นี่แบบไม่เต็มใจ แต่ในฐานะคนอ่านนิยายเรื่องนี้มาบ้างแล้ว ก็อดไม่ได้ที่จะอธิบายเพื่อแก้ต่างให้กับพระเอก คุณหนูหลินท่านเข้าใจผิดไปแล้ว ท่านอ๋องเป็นแม่ทัพที่แสนจะห้าวหาญ เขาจะทำเช่นนั้นกับสตรีตามที่เป็นข่าวได้อย่างไร อีกทั้งในการศึกสงครามศัตรูมีทั้งชายและหญิง ฝ่ายชายใช้อาวุธต่อสู้ฟาดฟันกันในสนามรบ ส่วนฝ่ายหญิงใช้ร่างกายเป็นอาวุธ พุ่งเป้าเล่นงานมาที่แม่ทัพนายกอง หน้าที่ท่านอ๋องในฐานะผู้นำทัพก็คือต้องจัดการกับศัตรูไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นใคร แล้วเขาผิดตรงไหน มีสิ่งใดไม่ถูกต้องหรือ นั่นไม่ใช่ประเด็น ข้าไม่ติดใจเรื่องที่ท่านอ๋องฆ่าคนในสนามรบ แต่ในฐานะที่เป็นชายชาตรี เขากลับใช้วาจาข่มขู่ อีกทั้งปล่อยให้ทหารในสังกัดทำร้ายขืนใจผู้หญิงเหล่านั้น นั่นมันไม่ถูกต้อง หลินเซียนจือแทบจะร้องไห้โฮ ทำไมแม่นางปายถึงต้องปกป้องชายผู้นั้นสุดตัว โดยมิสนใจฟังเสียงล่ำลือรอบข้างเลย ชายผู้นี้มีดีอย่างไรหรือ คุณหนูหลิน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามรบ คงมีเรื่องราวอีกมากที่พวกเราไม่อาจรู้ได้ ทว่าผู้ชายเถนตรงอย่างท่านอ๋อง จะปล่อยให้ทหารใต้บังคับบัญชาทำเรื่องนั้นได้อย่างไรกัน ตามจริงแล้วเมื่อผู้หญิงเหล่านั้นเลือกที่จะพาตัวเองเข้าไปในสมรภูมิรบ แสดงว่าพวกนางก็เตรียมใจยอมรับผลที่อาจจะตามมาล่วงหน้าเอาไว้แล้ว คุณหนูหลินไม่ควรใส่ใจข่าวลือที่สร้างความบาดหมางระหว่างท่านกับท่านอ๋อง เพราะอย่างไรท่านอ๋องก็คือคนที่ท่านจะฝากชีวิตเอาไว้ ไปเซียงซิวปลอบประโลมนางเอกด้วยความจริงใจ เพียงหวังให้อีกฝ่ายเปิดใจให้พระเอกบ้าง อีกทั้งหากทั้งคู่ลงเอยกันได้ นางอาจไม่จำเป็นต้องไปหว่านเสน่ห์ให้ใครอีกแล้ว ใครจะไปคิดว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้จะดึงดันดื้อรั้น นางได้แต่โอดครวญ ท่านเป็นคนของเขาย่อมต้องปกป้องเขา แต่ข้างนอกมีข่าวลือมากมายที่ ข่าวลือก็คือข่าวลือ ท่านจะเชื่อถือได้อย่างไรกัน ท่านลองคิดดูให้ดี ท่านอ๋องเป็นวีรบุรุษช่วยขับไล่ศัตรู และปกป้องแว่นแคว้น ช่วงเวลาที่เขาบาดเจ็บสาหัสจากการรบ ยังมากกว่าจำนวนเม็ดข้าวที่เรากินกันอีกนะ ข้าไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวลือลวงโลกข้างนอกนั่น แต่พวกเขาไม่ได้ให้คนที่ถูกกล่าวหาได้มีโอกาสแก้ต่างเลยหากท่านอ๋องทำความผิดจริง ฮ่องเต้ย่อมไม่ละเว้นเขาแน่ ท่านบอกว่าท่านได้ฟังข่าวลือมา แล้วหลักฐานเล่า เคยมีใครเอาหลักฐานมายืนยันหรือไม่เล่า ไปเซียงซิว ตั้งใจพูดให้พระเอกดูดีแบบพระเอกพระเอก ซึ่งคำพูดเหล่านี้หากเป็นโลกเดิมที่นางเคยอยู่ ลีอ๋องสามารถเอาไปใช้ในการหาเสียงได้เลย ดูซิว่าคุณหนูหลินได้ยินแล้วจะอึ้งขนาดไหนแต่นางเอกกลับจ้องไปเซียงซิวตาค้างก่อนจะพูดเพียงว่าแต่เขานั้นเคยฆ่าคนมาก่อน หาก็เขาเป็นแม่ทัพนี่เจ้าคะไหนว่าไม่ติดใจไงอนุซิวแทบจะกุมขมับแต่ก็ยังพยายามโน้มน้าวต่อแม่ทัพคนไหนที่ไม่เคยฆ่าคนบ้างแม้แต่ทหารผู้น้อยก็ยังต้องฆ่าศัตรูเพราะนั่นเป็นหน้าที่ของพวกเขาคุณหนูหลินท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งการฆ่าคนไม่ได้แปลว่าผู้ที่ฆ่าจะต้องเป็นคนเลวผู้ที่ทำร้ายคนด้วยปากจ้องจะแทงข้างหลังเสียอีกที่เป็นผู้ร้ายตัวจริงมาถึงตอนนี้ไปเซียงซิวก็เริ่มท้อใจเล็กน้อยเหตุใดคุณหนูหลินถึงเข้าใจอะไรอะไรยากเหลือเกินนางแทบจะชักแม่น้ำทั้งห้ามาหมดแล้วอีกฝ่ายก็ยังยืนกรานความคิดเดิมไม่ใช่แค่ไม่มีความรู้สึกดีๆให้พระเอกเท่านั้นอีกฝ่ายยังเริ่มร้องไห้อีกด้วยหน้าตาไปเซียงซิวเริ่มเหยเกเมื่อนางถามออกมาท่านอย่าร้องไห้เลยสรุปว่าท่านยังยืนยันจะหนีไปอีกหรือใช่แต่เจ้าช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับได้ไหมลินเซียนจื้อยืนยันหนักแน่นสำหรับนางแล้วการหนีคือวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด พอแค่คิดถึงสายตาเย็นชาที่ลี่อ๋องนั้นส่งมาให้นางในวันที่นางปลอมตัวเข้าไปในจวนครั้งก่อนแล้วหญิงสาวก็สั่นสะท้านไปทั้งตัวท่านจะไม่ลองคิดดูอีกสักครั้งหรือท่านอ๋องเป็นคนดีจริงๆนะและท่านก็ถูกกำหนดให้แต่งงานกับเขาแล้วหากท่านหนีหายไปจะสร้างความบาดหมางให้สองตระกูลได้นะเจ้าค่ะในเมื่อทำให้ลี่อ๋องดูดีขึ้นมาไม่ได้ก็คงต้องใช้วิธีอ้างถึงครอบครัวเพื่อกดดันนางดูสักนิดหลินเซียงจือได้แต่ถอนหายใจพูดว่ามารดาของข้านึกถึงแต่ผลประโยชน์ของตระกูลนางไม่เคยใส่ใจความรู้สึกของข้าเลยข้าข้าเกิดมาในตระกูลขุนนางที่ไร้อิสระเสรีเมื่อได้ยินประโยคนี้ไปเซียงซิ่วเกือบจะค้อนขวับนี่ขนาดไม่อิสระเสรีนะคุณหนูที่พอแต่งเข้าจวนก็จะกลายเป็นเมียที่ออกหน้าออกตายังคิดแบบนี้แล้วอนุที่ไม่มีใครใยดีเช่นนางล่ะต้องทำยังไงกันหนีไปด้วยกันเลยไหมคุณหนูหลินอย่างน้อยเมื่อแต่งงานไปแล้วท่านก็จะมีตำแหน่งสูงศักดิ์ในจวนอ๋องในขณะที่ข้าพูดมาถึงตรงนี้ไปเซียงซิวก็ถอนใจเจ้าอย่าห้ามข้าอีกเลยถึงอย่างไรข้าก็ตัดสินใจแล้วที่จะหนีไป พอนางพูดจบก็ได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างหอพระเบาๆหลินเซียนจือรีบวิ่งไปที่หน้าต่างด้วยท่าทางตกใจใช่แล้วนางลืมคิดไปคุณหนูหลินหนีครั้งนี้น่าจะต้องมีผู้ช่วยแต่ไปเซียงซิวมองไปที่หน้าต่างก็เห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่นางรีบเข้าไปดึงแขนของคุณหนูหลินเอาไว้แล้วพูดเตือนด้วยความเป็นห่วงคุณหนูหลินท่านทำเช่นนี้ไม่ถูกต้องนะเจ้าคะไม่ว่าท่านจะเกลียดท่านอ๋องเพียงใดท่านก็ไม่ควรจะหนีไปกับชายอื่น นี่มันหนีตามกันเชียวนะในยุคสมัยของนางยังยอมรับเรื่องหนีไม่ได้นับประสาอะไรกับยุคโบราณใครจะไปคิดว่าคุณหนูหลินจะใจกล้าถึงเพียงนี้เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในสายตาของสองหนุ่มที่เฝ้ามองยามเนี้ยลี่อ๋องใบหน้าผุดรอยยิ้มเย็นชายากจะคาดเดาความคิดฝ่ายซ่งเจียวเย่ถึงกับหน้านิ้วคิ้วขมวดส่วนชายที่อยู่ด้านนอกหน้าต่างเมื่อได้ยินที่ปายเซียงซิวพูดสีหน้าก็เคร่งเครียดขึ้นมาทันทีแล้วเอ่ยเสียงลอดไรฟันสามหาวนักข้าแค่มาที่นี่เพื่อไปส่งญาติผู้น้องเท่านั้นอ๋อชายผู้นี้คือตัวประกอบชายที่หลงรักญาติผู้น้องนั่นเองเขาจะพาคุณหนูหลินไปตอนนี้เลยหรือนั่นเท่ากับนางเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะสิคุณหนูหลินท่านไปไม่ได้นะชื่อเสียงของจวนอ๋องจะเป็นอย่างไรหลังจากวันนี้แล้วยังตระกูลหลินของท่านอีกโอ้ยในขณะที่นางพยายามจะดึงนางเอกกลับมาลูกพี่ลูกน้องผู้นั้นก็หมดความอดทนแล้วกระชากตัวนางเอกออกไปด้านข้างโดยไม่รั้งรอ เป็นเหตุให้ไปเซียงซิวถึงกับเซถลาไปด้านหน้า หน้าผากชนกับขอบหน้าต่างอย่างแรง ซ้ำหน้าอกยังกระแทกลงไปที่มุมโต๊ะข้างๆอีกด้วย ทั้งเจ็บทั้งจุก นางพยายามลุกขึ้น ยื่นมือไปที่หน้าต่าง แต่ไม่ทันเสียแล้ว ทั้งสองจากไปไกลโดยไม่เหลือแม้แต่เงา ในที่สุดเนื้อเรื่องก็ยังคงดำเนินไปอย่างที่ควรจะเป็น ถึงจะออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่สุดท้าย นางเอกก็หนีไปได้อยู่ดี พระเอก ท่านต้องเข้มแข็งนะ หนทางข้างหน้าอีกยาวไกล ต้องฟันฝ่าอุปสรรคอีกมาก น้องสาวคนนี้จะเอาใจช่วย ไปเซียงซิวหารู้ไม่ว่าพระเอกที่อยู่ใต้ต้นไม้ข้างนอกนั้นได้ตกอยู่ในภวังค์ไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากเห็นนางทุ่มสุดตัวเพื่อเขาขนาดนั้น ชายหนุ่มรู้ว่ามีข่าวลือในทางร้ายเกี่ยวกับเขา แต่เขานั้นไม่เคยใส่ใจข่าวลือ แต่หากจะบอกว่าเขาไม่สะทกสะท้านกับเรื่องที่ได้ยินวันนี้ ก็คงจะเป็นการโกหก หรือจะบอกว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลยเมื่อได้ยิน หัวใจยังเต้นปกติดีก็เป็นเรื่องไม่จริงอีกเช่นกัน เพราะยามเนี้ยใจชายหนุ่มหวั่นไหว เล่ากับมีละลอกคลื่นเล็กๆอยู่ภายในเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะ อนุของพวกเราเนาะก็มีชื่อเสียงดีๆนะคะ แล้วก็เป็นคนประพฤติดีในสายตาของของท่านอ๋องของพวกเรารวมทั้งท่านแม่ของท่านอ๋องด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ออกอีเวนต์ค่ะ มาออกอีเวนต์ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ เป็นกำลังใจให้กับไปเสียงสิวด้วยค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ